เอาไว้ฝึกออกกำลังกายหรือว่าให้ผู้ใหญ่เนี่ยให้บำบัดกันก็คือเขาก็จะเลือกรุ่นนี้ไปนะคะ คือหลายคนคือ 10 คนขึ้นไปก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ เป็นขนาด 24 ฟุตเลยแล้วน้ำใสแบบนี้เพราะว่ามีเครื่องกรองนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสามารถทำงานระเบียงกับเราได้เลยเดี๋ยวเราเนี่ยพร้อมออกแบบเลยนะคะ จะต้องรอแบบหน่อยตัวนี้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องเฟิร์นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูพาไปดูเลยนะคะ ว่าสระ Ultra XTR เนี่ยมีกี่รุ่นแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราพาไปดูในโกดังกันเลยนะคะ นี่เลย ตามมาเลยเนอะถึงแล้วนะคะ ก็จะเป็นโกดังของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูสระข้างในกันนะคะ ว่าตัวแรกเลยเนี่ยเป็นรุ่นอะไรนะคะ นี่เลยนะคะสระ Ultra XTR นะคะ นี่มีด้วยกัน 3 ขนาดเลยรุ่นแรกก็คือรุ่น 18 ฟุตเลยนะคะ เหมาะกับบ้านที่แบบว่ามีพื้นที่ไม่ได้เยอะพอนะคะ ก็สามารถเอาตัวนี้ไปตั้งได้เลยนะคะ เด็กๆหนูๆเนี่ยก็คือลงเล่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรุ่นที่ 2 กันเลยนะคะ คือรุ่นขนาดกลางๆนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นขนาด 24 ฟุตเนาะความยาวก็จะอยู่ที่ 7.32 คูณ 3.66 แล้วก็คูณความสูงเนี่ยอยู่ที่1เมตร32 เซนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคือใครที่แบบว่ามีพื้นที่แบบว่าปานกลางหรือว่าอยากจะได้สระน้ำที่แบบว่าสามารถว่ายได้ก็คือจัดตัวนี้ไปได้เลยนะคะ คือขนาด 24 ฟุตนั่นเองนะคะ และตัวสุดท้ายเลยเป็นตัวนี้เลยนะคะนี่ และตัวนี้เลยนะคะเป็นขนาด 32 ฟุตเลยนะคะ เป็นรุ่นใหญ่สุดเลยนะคะ นี่ขนาดก็อยู่ที่ 9.75 คูณ 4.88 แล้วก็สูงอยู่ที่1เมตร32 เซนเหมือนกัน เอาไว้ฝึกออกกำลังกายหรือว่าให้ผู้ใหญ่เนี่ยให้บำบัดกันก็คือเขาก็จะเลือกรุ่นนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสระแบบของจริงกันเลยดีกว่านะคะ อยู่ข้างบนเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าตอนติดตั้งเสร็จหรือว่าทำงานระเบียงเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ จะน่าเล่นแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ นี่เลยก็จะเป็นสระตัวโชว์ของเราที่อยู่บนพูลวิลล่าของเราเลยนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตัวที่เราตั้งโชว์อยู่ในโชว์รูมของเราเนี่ยเป็นขนาด 24 ฟุตเลยแล้วน้ำใสแบบนี้เพราะว่ามีเครื่องกรองนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสามารถทำงานระเบียงกับเราได้เลยเดี๋ยวเราเนี่ยพร้อมออกแบบเลยนะคะ จริงๆ คือลงเล่นได้เลยไม่ว่าจะเป็นเด็ก1ขวบหรือว่าผู้ใหญ่โตๆเนี่ยก็คือสามารถลงเล่นได้เลยนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นเด็กมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีผู้ใหญ่เนี่ยดูแลด้วยนะคะ นี่และรุ่นนี้นะคะคือสามารถลงเล่นน้ำได้เลยนะคะ คือหลายคนคือ 10 คนขึ้นไปก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ ใครที่แบบว่าอยากเห็นตัวโชว์นี่ก็สามารถมาดูได้เลยนะคะ เพราะว่าร้านเราเนี่ยอยู่ที่ลาดกระบังนั่นเองนะคะ คืออยากจะมาก็คือทักหาเราได้เลยหรือว่าจะขอ location เนี่ยจากพี่แอดมินได้เลยนะคะ และโปรโมชั่นเดือนนี้นะบอกเลยว่าพิเศษมากเพราะปกติเนี่ยเราไม่เคยแถมมาก่อนเลย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยขอมาเยอะมากเลยนี่เลยนะคะ ใครที่แบบว่าซื้อสระของเราไปจองสระของเราไปรุ่น 24 ฟุตหรือว่า 32 ฟุตเนี่ยเราแถมตัวนี้ให้เลยนะคะ เป็นสไลเดอร์เด็กนั่นเองเราแถมให้ไปเลยฟรีๆนะคะ ใครที่แบบว่าบ้านมีเด็กเนาะแล้วเอาตัวเนี้ยไปเล่นคือเด็กๆชอบแน่นอนนะจ๊ะคือมีไม่กี่ชุดแล้วนะคะ คือเรามีจำนวนจำกัดเลยนะคะ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะมาดูหน้าร้านเนี่ยคือตอนนี้เขามีกิจกรรมให้เลยนะคะ ใครที่มานะเราแถมให้เลยนะคะ เป็นของแถมเลยนะคะ เป็นที่ดูดตะกอน ZX 300นั่นเองเป็นเครื่องดูดตะกอนไร้สายที่แบบว่าสามารถโยนน้องลงไปในสายแล้วก็น้องเนี่ยก็จะทำความสะอาดตะกอนใต้สายเนี่ยคือหมดจดเลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปนั่งรอหรือว่าแบบว่าใช้มือใช้อะไรนะคะ นี่คือสะดวกมากๆเลยนะคะ คนที่จองสระ 24 ฟุตแล้วก็ 32 ฟุตนะคะ คือรับไปเลยฟรีๆนะคะ หรือว่าใครสนใจจริงๆเนี่ยทักหาเราได้เลย หรือว่าจะเมนใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่สนใจสระน้ำ
พี่ๆไป
INTEX สระสำเร็จรูประบบเกลือสามารถมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมของเราได้นะ อยู่แถวลาดกระบังกรุงเทพนี่เองนะครับ เราก็มีบริการส่งและติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศ ติดตั้งมาแล้วกว่า 1,000 บ้าน แล้วก็มีคลิปรีวิวสระน้ำจากบ้านลูกค้าเนี่ยมากกว่า 1,000 คลิปนะ แล้วก็มีผู้ติดตามรวมกันทั้งหมดนะครับผม 400,000 คนเลย สามารถแอดไลน์สอบถาม @familypoolday เข้ามาได้เลยนะครับ